ค้าที่หาไมโครโฟนนะครับไว้ใช้กับ Power Mix ML 5056 นะครับหรือว่าจะใช้กับเครื่องขยายเสียงรุ่นอื่นๆนะครับ Power Mix รุ่นอื่นๆนะครับดูตัวนี้ได้เลยนะครับ ตัวนี้มาใหม่ล่าสุดนะครับ M-622 นะครับจากซามิลานนะครับ ตัวนี้ก็เป็นไมโครโฟนไร้สายนะครับความถี่ใหม่ล่าสุดนะครับคลื่นความถี่ UHF นะครับระยะรับสัญญาณสูงสุด 50 เมตรนะครับ ตัวนี้ก็นะครับ ใช้ดีมากนะครับ เดี๋ยวให้ดูหัวรับสัญญาณนะครับนี่ ด้านในของเขาก็จะเป็นไว้นะครับทองแดงแท้นะครับ ดูดเสียงได้ดีมากนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับ แล้วก็จะเป็นทางด้านของตัวรับสัญญาณนะครับ ที่ออกแบบมาได้อย่างลงตัวนะครับ เวลาเราเสียบใช้งานเนี่ยฮะสังเกตไหมฮะช่องอื่นก็ยังสามารถเสียบได้นะครับ บางรุ่นที่เขาทำมานะครับ มันจะใหญ่มากนะครับ บางทีเสียบลงไปแล้วนะครับ ช่องที่ 2 เสียบไม่ได้ มันจะไปฝางกันอยู่อย่างนี้นะฮะแต่ตัวเนี้ยนะครับออกแบบมาได้ดีมากแล้วที่สำคัญตัวนี้ชาร์จแบตเตอรี่นะครับ ก็เวลาชาร์จเต็มใช้ต่อเนื่องได้ประมาณ 7-8 ชั่วโมงนะครับ แล้วในส่วนของตัวไมค์ก็จะมีถ่าน 2A นะครับ แถมไปให้ 4 ก้อนแบบนี้นะครับ ก็เดี๋ยวเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ เดี๋ยวเราไปลองทดสอบระบบเสียงกันเลย ตัวนี้ได้รับอนุญาตทางกสทช เรียบร้อย